สวัสดีครับพบกันนะครับจากยางชั้นยอดนะครับ ก็วันนี้มาเอาใจเป็นสายตัวสูงนะครับ แล้วก็เป็นล้ออมตะนิรันดร์กาลเลยครับล้อ TE37 นะครับ แล้วก็ข้อดีของล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้อของงาน Promax นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานเทพตัวหนึ่งแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่งผมประกบยางมาแล้วนะครับ เป็นยางไซส์ตัวสูงเลยนะครับไซส์สองหกห้า หกสิบ แปดนะครับ เดี๋ยวมาลองชมกันนะครับ ว่าล้อชุดนี้เนี่ยจะสวยอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นสีอะไรนะครับออฟเซ็ตเท่าไหร่นะครับ ตามมาครับ นี่นะครับก็เป็นตัว TE37 ที่ผมเกริ่นไว้ช่วงต้นนะฮะก็จะเป็น TE37 ล้อที่เป็นล้องาน Promax นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นี่จะเป็น Offset ศูนย์นะครับสีเป็นสีน้ำตาลไหม Offset ศูนย์นะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งตอนช่วงต้นนะฮะจะประกบยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ นี่นะครับเป็นลายเห็นเห็นกันอยู่นะครับย่อ Sport X นะฮะ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยเป็นปียางเป็นปีสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงราคาก็พอสมควรนะครับ ถ้าล้อเปล่านี่ชุดหนึ่งก็มือสองก็เป็นหมื่นนะครับหมื่นอัพขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ผมจับประกบไว้เลยนะครับ อันนี้อาจจะมีแสง แสงของหลอดนีออนข้างบนนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าจริงๆก็เป็นโดยรวมก็เป็นสีน้ำตาลไหม้ปกตินะครับ เหมาะสำหรับตัวสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมใส่รูป ตัวมิวเซเว่นนะครับมาใส่ออฟตัวนี้มาใส่ล้อตัวนี้นะครับชุดหนึ่งแต่ว่าเป็นสี gun metallic ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่ารถของเขาออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะฮะ นี่ ชุดนี้นี่ผมผมมีของแถมให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็นน็อตเลนะครับเป็นน็อตเลเหล็กนะครับเพราะว่าของผมนี่คือจะเน้นเป็นถ้าของแต่งนี่ถ้าเกิดเป็นน็อตเป็นน็อต เอ่อขอโทษเป็นน็อตเลแล้วก็เป็นเป็นน็อตเหล็กนะครับจะว่าจะไม่เป็นน็อตอลูมิเนียมนะครับเพราะว่าน็อตอลูมิเนียมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะครูดได้เวลาหมุนหมุนเข้าหมุนออกนะครับหรือว่ายิงบล็อกลมนี่มีสิทธิ์ที่จะครูดได้เลยนะครับ นี่นะครับดู ดอกนี่ยังเต็มที่อยู่เลยนะครับดอกร่องปกตินะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเต็มมากนะครับปีสองหนึ่ง อาจจะตกปีปีหนึ่งนะครับแต่ว่าสภาพนี้นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับสภาพ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับยางตัวนี้ส่วนแม็กก็รู้อยู่แล้วนะครับงาน Promax งานแพงนะครับตัวนี้จะเป็นงานแพงนะฮะ เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งด้วยนะครับ นี่ฮะดูความสวย เดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับว่าชุดนี้เนี่ยผมตั้งไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับในชุดนี้นะครับ อาจจะแพ้นี่แพ้แสงนีออนนะฮะสีออกมาก็อาจจะดู นิดนึงแต่ว่าจริงๆเป็นสีน้ำตาลไหม้อยู่แล้วนะครับ ดอกล่องเต็มครับใช้งานกันได้แบบยาวๆกันไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับ หนึ่งไปแล้วนะครับก็ล้อจะเป็นล้อ TE37 นะครับแล้วก็ตัวนี้ Offset ศูนย์นะครับ งานเป็นงานที่เห็นเลยเป็นงาน Promax นะครับงานดีนะครับแล้วก็งานแพงล้อแพงครับตัวนี้ล้อแพง ยางที่ผมจับรัดเข้าไปนะครับเป็นยางไซส์สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับเป็นยี่ห้อ Sport X ดอกล่องนี่ตามตามที่เห็นเลยนะครับคือดอกเต็มร่องลึกนะครับใช้กันยาวๆนะครับแล้วก็มีของแถมของแถมให้คือเป็นน็อตเลเหล็กนะครับก็ใช้ไม่มีครูดนะครับ ปลอดภัยด้วยไม่อันตรายนะครับแล้วก็ ชุดนี้เนี่ยผมตั้งไว้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคานี้ผมส่งให้ฟรีเลยนะครับเพราะว่าค่าขนส่งนี้รวมๆก็มันห้าร้อยขึ้นอยู่แล้วนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับพี่เพื่อนใดสนใจนะครับแล้วก็กำลังมองหาอยู่นะครับล้อสำหรับตัวสูงนะครับแล้วก็ใช้ของดีแล้วก็ใช้ยาวๆเลยทั้งล้อทั้งล้อแม็กเลยนะครับ Promax แล้วก็ยางใช้ดีๆยาวไปเลยนะครับก็ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับก็สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับช่วงท้ายก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับในเพจชื่อยางชั้นยอดนะครับ วันนี้ผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Everybody there.